นี่คือภาพในมุมกว้างของ พระพุทธไสยาสน์ วัดพุสวรรค์ ที่เห็นนี่คือ ศาลาการเปลี่ยนเอาไว้เป็นที่สวดมนต์ พระประธานคือพระนอน แต่ยังไม่มีงบสร้างหลังคา แต่องค์พระนั้นสวยมากสร้างจะเห็นทรายละเอียดยิบเลยเนื้อละเอียดเนื้อดีมาก คืออย่าถ้ามาไหว้พระที่นี่อย่ามาไหว้พระอย่างเดียวให้มาเดินดูใกล้ๆ ดูเนื้อพระองค์พระสวย แกะสลักลวดลายงดงาม ทั้งฝ่ามือฝ่าเท้า ไปมาดูต้องดูใกล้ๆ ชมความเห็นจะเห็นความงามขององค์พระ ทรายเนื้อละเอียดมากเนื้อดีเรียกว่าทรายเนื้อดี